ณะมีส่วนร่วมแบบนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราชื่นชมนะครับ แล้วก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมจัดกิจกรรมกับทางเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ รวมทั้งทุกๆท่านนะครับ ทุกๆฝ่ายจะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมดีๆ อย่างนี้นะครับ ให้เกิดขึ้นต่อไปในอนาคต แล้วก็มีการ นำเรื่องของการจัดงานในเชิงวัฒนธรรมต่างๆ เข้ามาสอดแทรกนะครับ ให้เห็นเรื่องของความสำคัญที่มีสองด้านก็คือด้านวัฒนธรรม และเรื่องของการจัดงานวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ เราก็จะมี target หลายกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพี่น้อง ที่เป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็น เยาวชนนะครับ กลุ่มที่เป็นกลุ่ม ผู้สูงอายุนะครับ กลุ่มวัยทำงานที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดขอนแก่น เรา กระตุ้นเรื่องของการใช้จ่ายการท่องเที่ยว การสร้างรายได้ การสร้างการมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ผู้จัดงานหลักก็คือทางเทศบาลนครขอนแก่นนะครับเป็นสิ่งเป็นเป็นเรื่องที่ คำนึงและเป็นเรื่องที่ คิดว่าอยากจะ ดึงมิติต่างๆเหล่านี้นะครับ มาให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมดีๆครั้งนี้ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน